แชร์เทคนิควิธีป้องกันบ้านแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากันกันยังไงนะครับผมสามารถกันได้หมดนะเพื่อนๆเอาเทคนิคที่ผมจะแชร์ต่อไปนี้ไปใช้ได้เลยครับเว้นแต่ว่าเราจะเจอปูครับ บทเรียนที่หนึ่งครับอย่างแรกเลยเรากดจอยเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยเราจะมีเวลาแค่ยี่สิบวินะครับผมตีเป็นเลขกลมๆนะเรานับหนึ่งถึงยี่สิบไว้ในใจถัดจากนี้ไปเป็นนรกแล้วนะครับผมช่วงเวลาแห่งความสุขได้หมดลงแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาซื้อของเร็วมากเพื่อนๆถ้าไม่ซื้อของแล้วเฝ้าบ้านรอเหยียบเลยอันนี้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้แน่นอนครับผมเพราะว่าเราจะโดนลุมนะครับเพราะคนลุมปุ๊บเพื่อนๆจะใช้สูตร Ultimate เอฟ สี่ ได้ไหมมันก็ได้แหละครับแต่บางทีกรณีเขายกไปแล้วนึกออกปะพอเราออกไปแล้วเนี่ยของมันยังอยู่นะครับเราจะต้องสกัดเขาไม่ให้เขายกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็มาซื้อของไว้ก่อนนะครับซื้ออะไรก็ได้ครับเราปลดล็อกถึงขั้นไหนซื้ออันนั้นแหละอันที่เราคิดว่ามันดีที่สุดนะครับอย่างเช่นผมจะทำให้ดูนะทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ช่างอ่ะต้องล่องหนสับขาหลอกเขาไว้ตลอดครับผมเพื่อที่ให้คนที่มันจ้องเจ้าบ้านเราอ่ะไม่รู้ว่าเราอยู่ในบ้านนะครับแล้วพอเหลือสิบวิก็ skill ไปครับ skill เมนูซ่าไป อันนี้จะเป็นที่ขัดที่ดีมากนะครับผมดิสโก้เนี่ยมันมีข้อเสียคือมัน stun เขาไม่ได้มันล็อกเขาไม่ได้แต่ข้อดีของมันสามารถขัดได้ครับผมเวลาเรากดกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วจะหลบ skill เมนูซ่านะครับผมเวลา stun ไปมันจะไม่โดนครับแต่ถ้าดิสโก้โดนนะครับแล้วดิสโก้ไกลด้วยนะอยู่ไกลแบบประมาณตรงเนี้ยก็ยังโดนอยู่นะเพื่อนๆดิสโก้อันนี้ดีมากเอาไว้ขัดได้สมมุติเพื่อนๆโดนอยู่อ่ะโดนล็อกอยู่นะครับแล้วมัน skill สวนได้อย่างเมนูซ่าใช่ไหมมันสวนได้เนี่ยเพื่อนๆก็สวนไปเลยนะครับสวนดิสโก้สวนมือหรืออะไรก็ได้นะครับหรือถ้ามีผ้าคลุมนี่ก็ยิงไปเลยครับแบบสมมุติเราโดนอยู่แล้วก็ยิงขัดไปเลยครับส่วนใหญ่แล้วคนที่โดนขโมยบ้านน่ะเขาจะขโมยกันสองคนสามคนเขาจะไม่มาคนเดียวนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปทดลองจริงให้ดูเลยดีกว่านะครับผมหลังจากที่จบทฤษฎีไปแล้วดูซิว่าบ้านเราจะเหลือกี่ตัว มาครับได้ห้องแล้วอย่าลืมนะครับยี่สิบวิครับโอเคซื้อของเฮ้ยมีคนทำเรนโบว์ด้วยว่ะใครมันทำเรนโบว์วะเนี่ย มาด้วยกันนะเปล่ารีบซื้อเลยรีบซื้อเลยด่วนๆนะครับผมอย่าช้าอย่ามัวชักช้าอยู่ใหญ่เวลาไม่คอยใครไม่งั้นเดี๋ยวบ้านหายครับผมเอาแค่นี้พอมั้งแค่นี้พอกับดักด้วยกับดักด้วยกับดักด้วยไปไปไปปลาคุมละโอ๊ยปลาคุมละคนปลาคุมละคน โอเคโอเคโอเคลองคนไปปั๊บไปแล้วเว้ยไปแล้ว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 บ้านเรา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 ผิดบ้านเฮ้ยบ้านบ้านอยู่ไหนวะบ้านผมบ้านผมเฮ้ยบ้านผมอยู่ไหนโอ้หลังนี้โอ้ยมันเอาฉลามไปแล้วมันเอาฉลามไปแล้วโอ้โหแหลกแหลกแหลกด้วยแหลกด้วยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หมดบ้านแน่กู หมดบ้านแน่โอ้โหโอ้เหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหหลงบ้านอือโอ้โหเนี่ยครับ <laughs> อยู่ไหน ฉลามยังอยู่โอ้โหช้างยังอยู่โอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรหายไปบ้างวะเนี่ยช้างหาย ช้างหายตัวหนึ่ง <laughs> บัวแต่เบอร์เมื่อกี้นะครับผมแยกประสาทไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่นับได้ไหมเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวถ่ายไปแล้วด้วยตัดออกไม่ได้นะเนี่ย <laughs> จัดของก่อนเพื่อนๆพอเราเคลียร์แบบนี้เสร็จจัดของก่อนนะครับจัดของก่อนนะแนะนำให้เรียงตามผมนะจะได้ combo แบบง่ายๆนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับหมดยังวะเหมือนลืมซื้ออะไรบางอย่างว่ะ เอ๊ะแม่ใช้ซื้อผักวะเมื่อกี้ลืมซื้อผักหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมน่าจะลืมซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับวิดีนะช้างเพชรกับฉลามเรายังไม่หายนะครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ ดูสิเมื่อกี้ใครเอาของเราไปเพื่อนๆจำชื่อได้ไหมเนี่ยเพื่อนน่าจะจำได้แต่เราจำไม่ได้ครับผม <laughs> ห้ามลืมสูตรผมนะครับสูตรที่บอกอีกแล้วผิดบ้านโอ้โหบ้านเราอยู่นี่จำไว้ว่าหลังนี้หลังใกล้กันกับ Robux Shop เนี่ยเวลาเหลือแบบนี้ทำไงครับอย่าลืมนะเราแยกล่างไว้ก่อนเลยแยกล่างเอาไว้นะครับผมปึ๊บไปข้างบน ข้างบนนะครับเข้าไปในบ้านแล้วก็วางป้อมปืนไปนะครับผม มันมากันแล้วเนี่ยมันมากันแล้วแล้วก็ดักไปตรงฉลามเนี่ยผมดักฉลามก่อนเลยตรงนี้แล้วก็ช้างเพชรไปแบบนี้นะครับผมโอเค อ่าถ้าเพื่อนๆกลัวขัดไม่ทันก็ขยับอันนี้มา ขยับตรงนี้มือเนี่ยมันเอาไว้สลายป้อมปืนได้แต่ถ้าเป็นดาบยูนิคอร์นสลายไม่ได้นะครับรอ skill เลยครับแบบนี้ สับขาหลอกแล้วไง skill ไปดิ skill ไปดิอ่ะเออโอ้โห skill ทีนึงนี่ค้างเลยครับผมผม lag ผมต้องรีเซิร์ฟว่ะเพื่อนๆ ต้องรีเน็ตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา ฮ่า come back กลับมาแล้วครับผมรีบซื้อด่วนอย่ามัวแต่ขี้โม้เหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวโดนอีก <laughs> เร็ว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 มีเวลาจำกัดนะครับยี่สิบวิเท่านั้นครับผมดิสโก้ต้องเอาไปพาลองหนพาลองหนเอาซื้อแล้วไม่ติดนะครับผมถ้ากดย้ำๆบางทีก็ไม่ติดนะเพื่อนๆใครที่ซื้อได้เฉพาะกับดักอย่างเดียวก็ซื้อเฉพาะกับดักอย่างเดียวนะครับบ้านเราบ้านเราอยู่นี่บ้านเราอยู่นี่ โอเคเหยียบไป มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ทำอะไรโอ้โหตัวมีต้องเยอะต้องแยะมันไปเลือกอูฐอูฐธรรมดาด้วยอูฐเพชรไม่เอา <laughs> เอ๊เขาไปยืนทำอะไรตรงนั้นนะ <laughs> สงสัยรับลมชมวิวครับข้างบนมันเย็นดีครับผมเพื่อนๆเราก็วางป้อมปืนไปด้านล่างนะครับผมเฮ้ยเราแยกล่างมาแล้วนี่หว่าอ่ะแยกอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าล่างมันใกล้หมดแล้วนะครับผมโอเคเขาน่าจะส่องทั้งด้านล่างด้านบนตอนนี้ เราจะวางป้อมปืนด้านล่างหรือด้านบนได้เหมือนกันหมดนะครับแต่แนะนำให้วางด้านล่างจะดีกว่าผมรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยมันยิงหืนไปหน่อยโอเคน่าจะล่องหนเข้ามาแล้วนะครับผมตอนนี้ล่องหนอยู่แหละป้อมปืนผมยิงอยู่นี่ไง สังเกตที่ป้อมปืนนะครับว่าป้อมปืนเรามันยิงอยู่ไหมนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนะ รอแล้วตอนเนี้ยนะครับผมเราก็รอ skill เลยครับทุกคนเขาคิดว่าเราอยู่ด้านล่างนะครับผมว่า skill ไปเลยดีกว่า skill ไปเลยแข็งไป แล้วก็จับล็อกไปเอ้ยตัวปลอมเหรอ ตัวปลอมเหรอวะเดี๋ยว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  เอาดิสโก้ไปโอเค ตัวจริงอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวจริงอยู่ไหนเขาหลอกเราครับเมื่อกี้อ่ามาแล้วนี่ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่ได้แล้วครับติดกับดักไหมติดเรียบร้อยครับผมโดนไปโดนไป combo combo แข็งไป แล้วก็ฟันไปครับผมนี่ combo ต่อเนื่องครับแล้วก็เอา reset ซะแล้วนะครับ <laughs> สูตรที่ดีที่สุดในการขโมยนั้นไม่รู้ว่าเป็นสูตรอะไรแต่สูตรที่ออกได้ไวก็คือ Ultimate เอฟ สี่ ครับผมสูตรนี้ป้องกันบ้านหายได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆเฮ้ยดักไปก่อนดักไปก่อนโอเคคนนี้เขาน่าจะไม่ Ultimate เอฟ สี่ ใช่ไหม เหลือเวลาเท่าไหร่สิบห้าวิได้อยู่ได้อยู่สิบห้าวิไปครับ ไปครับผมล่องหนไปสวยรอ skill เฮ้ยหรือว่าเรายกไปเลยวะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะ Ultimate เอฟ สี่ อีกงั้นผมยกไปเลยนะครับสาม สอง หนึ่งไปเร็วเร็วเปิดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้โอ้ยเจ้าของบ้านเมื่อกี้เองเหรอครับคิดว่าจะไม่ใช่มีการวกกลับมาด้วย <laughs> ผมไม่อยากจับเขาล็อกอ่ะคือกลัวเขากด Ultimate เอฟ สี่ หนีนะครับเวลาจับล็อกแล้วส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้ถ้าเราช่วยกันมันได้อยู่นะเพื่อนเออเอาดิเอาดินั่นแหละแข็งไป ได้ไหม หมดเวลายังหมดยังอุ้ยหมดแล้วหมดแล้วเอาเลยเอาเลยที่เหลือเข้าไปยกเออเออเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยก็ใครมันมาวะ เพื่อนเขาก็ไม่ใช่ เรามายุ่งทำไมเอาอีกแล้วเอาแล้วเออนั่นแหละโดนไปอีกหนึ่งครับผมเดี๋ยวล็อกบ้านตัวเองแป๊บนึงนะบ้านข้างๆเราก็ไม่เลวครับผมห่างกันไม่เยอะนะ ได้อยู่นะหลังนี้ <laughs> เมื่อกี้เขาออกไปแล้วอ่ะฝั่งตรงข้ามเราอ่ะใช่ป่ะถ้าผมจับล็อกเขาก่อนล่ะ จับล็อกเขาก่อนได้ไหม ล็อกเลยเนี่ยล็อกเลยครับแล้วก็ยกไป ตันไปยกไปโอเคได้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 โอ้ยเฮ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 ้ยได้ได้ได้ทุกคนน่าจะมาไม่ทันครับมาไม่ทันแน่ไม่เออเรียบร้อย <laughs> เออล็อกก่อนก็ดีครับ ลุงนี้ล็อกก่อนดีกว่าล็อกก่อนแล้วค่อยใช้เมลูซ่านะครับผมก็ได้นะแต่ว่ามันจะล็อกยากนิดนึง เพราะว่าเราล่องหนไงล่องหนมันจะกะระยะยากอยู่แล้วนะครับทำไมผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เหมือนเขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่านี่คิดไปเองหรือเปล่านะครับ stun ไป stun ไปแล้วก็จับล็อกไปโอเคยกเลยครับยกเลยยกเลยเออได้ได้เฮ้ย ultimate เอฟ สี่ ดิเพื่อน ultimate เอฟ สี่ ดิเอออีกคนนึงขัดไว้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 อยู่ใช่ไหมเฮ้ยเจ้าของบ้านเฮ้ยเฮ้ยลง เกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยโอ้โหพลังคนดีเข้าครอบงำหรือยังไง ถ้ามันไม่ขัดผมนะเมื่อกี้ได้แล้วนะครับเขาเห็นเราปะวะ เหมือนเขาเห็นผมยังไงไม่รู้อ่ะเฮ้ยเราอาจจะคิดไปเองก็ได้รอเวลานะครับผมจับล็อกก่อนไหมเฮ้ยแต่ว่ามีเบคอนมาด้วยสองคน สองคนอุ้ยโอ้โหผมโดนไปด้วยผมโดนวางป้อมปืนด้วยเนี่ยสวยแล้วอ่ะช่วยช่วยช่วยเออเอาดิเอาดิได้ไหมได้ไหมได้ไหมเบคอนได้เบคอนมันได้เบคอนมันได้ <laughs> เฮ้ยเบคอนเอาน้องส้มมาเลยเอาน้องส้มมาเลยเมื่อกี้อุตส่าห์เป็นตัวล่อซื้อให้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้บ้านเราใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่บ้านเราหลังไหนวะเนี่ยเอาอีกแล้วผมเป็นโรคหลงบ้านตัวเองเพื่อนๆโอเคระหว่างฉลามกับน้องส้มผมเลือกน้องส้มนะครับเพราะว่าน้องส้มเนี่ยมันเอาง่ายกว่านะเพื่อนๆรอเวลาแป๊บนึงนะอุ้ย รู้ได้ไงวะวางป้อมปืนเลยไหมล่ะ ผมว่าเราวางเลยก็ได้นะวางไปแล้วก็อึ๊บ รอครับแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองแข็งไปโอเคยกเลยยกเลยตอนนี้แหละโดนแล้วไปแล้วครับผมน้องส้มครับน้องส้มน้องส้มเฮ้ยเบคอนไม่ล็อกบ้านด้วยเรายื้อเวลายื้อเวลาให้เพื่อนอุ้ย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 ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยนะ เรียบร้อยเบคอนเสร็จแน่เอ่อทุกคนครับทำไมจ้องบ้านผมแบบนั้นนะบ้านอื่นก็ดีต้องเยอะนะไปเอาบ้านอื่นดีกว่าไหม <laughs> ทุกคนเราเอาบ้านเราคนเดียวเลย